พระธรรม1ซามูเอล บทที่ 24 หลังจากที่ซาอูลกลับมาจากการรบกับชาวฟิลิสเตีย มีผู้กราบทูลว่า ดาวิดอยู่ในถิ่นกันดารเอนเกดี ซาอูลจึงทรงนำพลที่คัดเลือกแล้วจากทั่วอิสราเอล 3,000 คน ไปค้นหาดาวิดกับพวกตามซอกเขาแห่งเลียงผา พระองค์เสด็จมาถึงคอกแกะริมทาง ทรงเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งเพื่อปลดทุกข์ ดาวิดกับพวกอยู่ลึกเข้าไปในถ้ำ คนของดาวิดพูดว่า วันนี้แหละคือวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่ท่านไว้ว่า เราจะมอบศัตรูไว้ในมือของเจ้า เจ้าทำอะไรกับเขาก็ได้ตามใจชอบ แล้วดาวิดก็ย่องเข้าไปตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูลโดยที่ซาอูลไม่รู้ตัว ต่อมาดาวิดรู้สึกผิดที่ได้ตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูล ดาวิดกล่าวกับพรรคพวกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงห้ามเราไม่ให้ทำเช่นนั้นต่อนายเหนือหัว ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ หรือทำร้ายกษัตริย์ พระทรงเป็นผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ ดาวิดพูดดังนี้เพื่อปรามคนของเขาไม่ให้ทำร้ายซาอูล แล้วซาอูลก็ทรงออกจากถ้ำและไปตามทางของพระองค์ ดาวิดก็ออกจากถ้ำตามมาและร้องทูลว่า ข้าแต่องค์กษัตริย์ เจ้านายของข้าพระบาท เมื่อซาอูลทรงหันพระพักมา ดาวิดก็หมอบกราบลง แล้วทูลซาอูลว่า ทำไมทรงฟังผู้คนที่พูดว่า ดาวิดมุ่งทำร้ายฝ่าพระบาท วันนี้ก็ทรงเห็นกับตาแล้วที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของข้าพระบาทในถ้ำนี้ มีผู้สนับสนุนให้ปลงพระชนฝ่าพระบาท แต่ข้าพระบาทไว้ชีวิตฝ่าพระบาท เพราะข้าพระบาทลั่นวาจาไว้ว่า ข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ ดูเถิด ราชบิดาของข้าพระบาท โปรดทอดพระเนตรชายฉลองพระองค์ของฝ่าพระบาทที่อยู่ในมือของข้าพระบาทชิ้นนี้ ข้าพระบาทตัดออกมา แต่ไม่ได้ปลงพระชนฝ่าพระบาท บัดนี้ขอทรงเข้าพระทัยและประจักษ์เถิดว่า ข้าพระบาทไม่ได้ทำร้ายหรือกบฏต่อฝ่าพระบาท และไม่ได้ทำผิดต่อฝ่าพระบาท แม้ว่าฝ่าพระบาททรงตามล่าเอาชีวิตข้าพระบาทอยู่ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงตัดสินความระหว่างเราสองฝ่าย และขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงคืนสนองสิ่งที่ฝ่าพระบาททำผิดต่อข้าพระบาท แต่ข้าพระบาทเองจะไม่แตะต้องฝ่าพระบาท คำโบราณกล่าวไว้ว่า การกระทำชั่วมาจากคนชั่ว ฉะนั้นข้าพระบาทจะไม่แตะต้องฝ่าพระบาทเลย ใครหนอที่องค์กษัตริย์แห่งอิสราเอลออกตามล่า พระองค์ทรงไล่ล่าใคร สุนัขตายหรือ หมัดตัวหนึ่งหรือ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นตุลาการตัดสินระหว่างเรา ขอทรงพิจารณาคดีของข้าพระบาทและทรงยืนยันว่าข้าพระบาทไม่ผิด ขอทรงตัดสินว่าข้าพระบาทไม่ผิดโดยการช่วยกู้ให้พ้นพระหัตถ์ของฝ่าพระบาท เมื่อดาวิดทูลจบแล้ว ซาอูลตรัสถามว่า นั่นเสียงของเจ้าหรือดาวิดลูกของเรา แล้วพระองค์ก็ทรงกรรแสงเสียงดังและตรัสว่า เจ้าเป็นคนชอบธรรมมากกว่าเรา เจ้าดีต่อเรามาตลอดแต่เรากลับร้ายกับเจ้า ในวันนี้เจ้าดีต่อเราเหลือเกินเพราะแม้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบเราไว้ในมือของเจ้า เจ้าก็ไม่ได้ฆ่าเรา มีใครหรือที่พบศัตรูแล้วปล่อยไปโดยไม่ทำอันตราย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปูนบำเหน็จแก่เจ้า ที่ได้กรุณาเราในวันนี้ เรารู้ว่าเจ้าจะได้เป็นกษัตริย์อย่างแน่นอน และอาณาจักรอิสราเอล จะมั่นคงเป็นปึกแผ่นในมือของเจ้า บัดนี้ขอให้สาบานในพระนามพระยาเวห์เถิดว่า เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะไม่ฆ่าคนในครอบครัวของเรา หรือล้มล้างเชื้อสายของเรา ดาวิดก็ถวายปฏิญาณต่อซาอูล จากนั้นซาอูลจึงเสด็จกลับวัง ส่วนดาวิดและพรรคพวกกลับไปยังที่มั่นของตน